ไอ้จึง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 ทำ
เอาเลยครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies ภาคหนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่ในภาคหนึ่งกันเลยนะฮะแต่ว่าภาคหนึ่งก็สนุกไม่แพ้ภาคสองกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาเล่นในมินิเกมกันดูก่อนนะผมว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะผมใน Adventure เราก็ผ่านมาแล้วนะผมเลเวลหนึ่งนะครับต่อไปเราค่อยเก็บเลเวลกันเรื่อยๆนะครับเนาะโอเคมาที่มินิเกมก่อนนะครับนี่นะฮะ Walnut Bowling นะครับผมเราก็ผ่านมาแล้วนะครับต่อไปเราก็มาที่นะครับนี่ไอ้พวกซอมบี้มันจะกลายเป็นอ่าเขาเรียกอะไร <laughs> พวกพืชนะครับไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะหรอยแค่ไหนนะครับผม มาเลยครับนี่นี่ครับพวกซอมบี้มันจะมีแบบนี้ด้วยนะครับเราก็ต้องจัดทีมเพื่อที่จะไปสู้กับมันนะครับผมเดี๋ยวขอจัดทีมกันก่อนโอเคแล้วครับผมเอาไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมมาดูกันซิว่านะเราจะสามารถชนะพวกซอมบี้พืชพวกนี้ได้หรือเปล่านะผมโอเคลุยกันเลยครับผมมาเกิดเลยเนิบๆนะผมนี่พระอาทิตย์สวยงามนะผมได้ทีละยี่สิบห้าเลยครับเนี่ย โอ้ต้องเก็บพระอาทิตย์สองครั้งนะผมถึงจะได้อ่าตัวนี้มานะครับโอเคมันมาแล้วนะครับนี่มันยิงมาด้วยนะครับ บอกเลยว่าแบบหนักมากนะครับ <laughs> เปิ๊บเก็บก่อนเก็บก่อนโอเคโหมันยิงเร็วเลยนะครับเนี่ยเร็วมาก เออ มาอีกทีนะครับเดี๋ยวร้อยเจ็ดห้าก่อน โอ้ไหวไหมวะเนี่ย เออมาเลยครับไปสู้มันสู้มันเลยลูกยิงปูดเออช้าไปก่อนนะครับโอ้โหโหโอ้สู้ <laughs> ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยโอ้โหด้านบนก็มานะครับด้านบนกันไว้ก่อนยิงมันเอาชนะมันให้ได้นะครับอย่าไม่ชนะนะเออตายห่าไปแล้วดีเลยดีเลยโอเคอันนี้ ตรงนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ทิ่มไปก่อนนะครับผมทิ่มตีนไปเลย เราสู้มันไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องทิ่มตีนมันนะครับพระอาทิตย์ก็วางเรื่อยๆนะโอ้มาอีกแล้วเลยโอ้โหโอ้ยิงเร็วยิงเร็วมากนะครับรอก่อนรอก่อนนะครับเราต้องใช้ทิ่มตีนไปนะครับผม มันมาอีกสองตัวแล้วแหละครับเนี่ยโอ้โห ไหวไหมกูไอตัวนี้นะครับโดนสองตัวแล้วโอเคนั่นไงตายห่าไปแล้วนะครับเออวางไว้ก่อนนะครับผมอ่าวอลนัทวางไว้ตรงนี้ ด้านล่างด้านล่างปล่อยปล่อยไปก่อนก็แล้วกันนะครับอะไรวะเนี่ยพวกซอมบี้กลายเป็น <laughs> กลายเป็นพืชเฉยบ้าบอคอระฆังข้างขวานะครับอ่านี่ก็วางดักไว้ก่อนก็แล้วกันนะผมเออ เร็วครับสู้มันนะครับผมสู้มันให้ได้นะครับนี่เอ้าวางดักไม่ได้ชิบหาย เออ บันไลแล้วปึ๊บเก็บไปเก็บไปต้องได้นะเว้ยต้องได้นะเว้ย โอเคด้านบนไปก่อนนะผมหยุด stop มันเอาไว้ดีมากเร็วเร็ว โอ้โหหายนะครับหายเลยเดี๋ยวก่อนดักเอาไว้ก่อน ชิบหายแล้วถึงแล้วนะครับไม่กอดไปแล้วหนึ่งคัน หนึ่งคันรถไปแล้วนะครับเออไม่เป็นไร <laughs> เออยังเหลือที่เหลืออยู่นะครับผมเออสู้หน่อยสู้หน่อยอันนี้วางดักไว้ก่อนนะครับ วางไว้อีกเอาไว้ได้สักสองแถวเลยด้านหลังเนี่ยปึ๊บมาแบบเนิ่มๆมากเลยนะครับภาคนี้เนี่ย wave แรกยังไม่มาถึงเลยนะครับกูจะบรรลัยหมดแล้วโอเคประมาณนี้พอได้นะครับ ทิมไปอันนี้ยังไม่มีตัวยิงเลยนะครับผม ตัวยิงต้องมาให้เยอะกว่านี้ยิงมันยิงมันสู้มัน อาเจตรงนี้อีกหนึ่งนะครับผมดีมากโอเคครับ wave แรกมาแล้วนะครับกว่าจะมา wave แรกนี้นานโขนะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวรอตั้งวอลนัทเลยนะครับวอลนัทหน้าจะมีอาการบาดเจ็บแน่นอนนะครับ เก็บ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 ด้านบนก็ยิงไปอีกหนึ่งทีนะครับไหนวอลนัทวันนี้โอ้มีตัววอลนัทมาด้วยนี่นี่นะ <laughs> ตัววอลนัทก็มาทิมตีนเอาไว้ทิมตีนเอาไว้ตัววอลนัทนี่จะเป็นอะไรที่ทนมากๆเลยนะครับ เออนี่ไอ้ stop เอาไว้ด้วยสักหนึ่งนะครับเดี๋ยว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  มันลากวางไม่ได้นะครับผมภาคนี้สู้มันไปโอเคดักเอาไว้ก่อนสักหนึ่งนะครับอีกหนึ่งอันจัดไปแล้วโอ้โห ไหวไหมเนี่ยตรงนั้นนะไหวไหม อ่าอย่างละสองใช่ไหมใช่ไหมครับด้านหน้าเนี่ยนะครับอ่ามาเรื่อยๆแล้วนะครับพวกมานี้ เออ ยิงไปโอ้โหวอลนัทจะตายห่าแล้วนะครับไอ้นี่นะครับสองหัวอันนี้ต้องวางครอบนะครับผม ภาคนี้ต้องวางครอบนะครับไม่เหมือนภาคสองนะครับนะทิมตีนไปอีกนะครับทิมตีนไปอีกทิมตีนไปอีกเยอะๆนะครับอันนี้ขุดออกก่อนนะครับแล้วก็วางใหม่ไปเลยนะครับผม โอเคดีมากดีมาก มาด้านบนไปเลยครับน้องหนาวเย็นนะครับผมเก็บเก็บเก็บไปอีกเก็บไปอีก หนาวเย็นต้องไม้ครบทุกช่องเลยนะครับนะ เออพระอาทิตย์เริ่มมาเยอะขึ้นนะครับดีมากโอ้โหเดินมาเรื่อยๆมาเต็มเต็ม มาเต็มเต็มเลยนี่วอลนัทก็มี <laughs> อะไรกันเนี้ย โอเคสองหัวก็วางครอบมาไว้เลยนะครับผมเวฟสองยังไม่มาเลยนานมากเลยนะครับเนี่ย สู้เขาสู้เขาโอเคอันนี้วางวอลนัทไว้เลยนะครับแล้วก็วอลนัทอันนี้ขุดออกนะครับผมตรงกลางเหรือมีแค่ตัวเดียวเองนะครับตรงกลาง สู้เขาสู้เขาเอาชัยชนะอย่าลดอย่าละนะครับ <laughs> ไม่ใช่มานะเข้าไว้นะมึงปั๊บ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 เก็บโอเคมาอีกหนึ่งนะครับดีมากดีมากเมื่อกี้ตอนแรกนะผมเราเสียท่าให้มากับมันไปนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะเสียท่าให้กับมันได้นะ ด้านบนไปอีกหนึ่งหัวเลยนะครับนี่น้องทิมตีนนะครับ wave สุดท้ายกำลังจะมานะผมถ้าตัวนี้ตาย wave สุดท้ายน่าจะมาเลย เออ วอลนัทเดี๋ยววอลนัทต้องเปลี่ยนแล้วนะครับตรงนี้ ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะตายหาเอา แล้ว wave สุดท้ายก็มาแล้วครับผม ทิมตีนเหรอทิมตีนไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่าสองหัวมาเลยปึ๊บเก็บตังไว้ก่อนนี่นี่มีน้ำแข็งหมดทุกช่องแล้วนะครับ เจ๋งมากเจ๋งมาก ด้านหน้าโอ้ตรงนี้เหรอ อันนี้ออกก่อนดีกว่านะครับปึ๊บไป อ่าเอาตัวไหนวะเนี่ยเอาตัวนี้ก็แล้วกัน ลุยเลย เก็บก่อนเก็บก่อนสองหัวก็มานะครับ อันนี้ก็วางไม่ได้แล้วนะครับไม่มีที่วาง ลุยมันโอเคตายหาไปแล้วหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้ายจ้ะเรียบร้อยครับผมได้เหรียญมาแล้ว ไม่ใช่เหรียญที่ถ้วยนะครับเคลียร์ไหมวะเนี่ยเคลียร์แล้วนะครับโอ้เคลียร์แล้วเหรอครับโอ้โหสุดยอดนะครับ อ่าเราเคลียร์ไปแล้วสองนะครับผมมีอยู่ยี่สิบถ้วยกันเลยทีเดียวต่อมานะผมเราก็มาในด่านตีไหกันบ้างนะครับผมมาดูซิว่านะฮะเราจะสามารถจัดการพวกมันได้หรือเปล่านะครับผมโอเคลุยเลย อันนี้เหรอเราต้องตีไหนะครับจากหลังก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งนะครับ ไปโอเคเห็ดด้านหน้านะครับโอเควางไปเลยนี่ยิงไปก่อนพูดพาดพูดพาดอ่า อ่าพูดพูดดีมากโอ้ยภาคนี้รู้สึกว่าจะยิงเร็วกว่าภาคสองนะครับเอ้าระเบิดชิบหายโอ้โอ้โหมึงระเบิดมาแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะเออวางไว้ก่อนนะครับโอ้ ของเราก็หายด้วยนะครับเนี่ยเอาหน่อยระเบิดโอ้โห โอ้โห มึงระเบิดมาเต็มที่เลยเออไว้ก่อนนะครับอันนี้ไว้ก่อนโอเค ระเบิดอีกแล้วเหรอเออโอ้โหชิบหายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่วางไว้เลยนะครับดีมากโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งหายนะครับอย่าเพิ่งหายอันนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม โอ้โหอันนี้สองหัววางไว้เลยนะครับอันนี้หนึ่งหัววางไว้ก่อนอันนี้ก็วางไว้อีกนะครับอ๋ออันนี้ไม่มีนะครับดีมากปึ๊บ โอเค วางไว้อีกหนึ่งนะครับ ตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมไอ้หนูเห็ดมาวิ่งหายไปแล้วนะครับเออดีมากระเบิดเหรอโอ้ my god หายเลยเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับไม่เป็นไรเรามีเห็ดเมาอยู่เรียบร้อยเฮ้ยทำไมผ่านง่ายจังเลยด่านนี้นะครับ เออ very good ครับผม very good ต่อไปนะผมเราก็มาเล่นให้เราเป็นซอมบี้กันบ้างนะผมมาดูซิว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะนี่ก็คือคู่ต่อสู้นะผมรอบนี้เราเป็นซอมบี้นะฮะเราต้องกินสมองให้ได้ครบทุกอันเลยนะครับผมเอาเป็นอันไหนดีวะเนี่ย น้ำแข็งนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเอ่อ อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนต้องคิดก่อนต้องอันนี้แหละครับไปเลยปึ๊บ อ่าแดกไปก่อนนะครับแดกไปซะดีดีมากเออเดี๋ยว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 โอเคครับได้มาสองร้อยนะครับ สองร้อยก็ฉ่ำแล้วอ่ะ อ่ามาโอ้โหตายหายเลยเหรอ มาครับตรงนี้แดกไปก่อนนะครับ ปึ๊บอาเช กินไปกินไปกินไปดีมากดีมากครับผม มาตรงนี้นะครับ เออรัวไปรัวไปเลยครับแดกไปเอออย่าตายก่อนนะ อย่าตายก่อนนะไปเลยครับผมเออโอ้โหได้แล้วนะครับ ดีดีโอ้กูจะพามาทำไมวะเนี่ยนี่ครับให้มันแดกตัวพระอาทิตย์ไปก่อนนะผมแล้วก็ตัวไหนอีกวะเนี่ย อันนี้ก็แล้วกันครับผมไป อ่าแดกไปก่อนเลยปึ๊บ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 อ๋อได้มาสามร้อยแล้วเลยดีมาก โอเคครับผมอันนี้ไปเลยนะครับน้องหัวเหล็กนะครับหัวเหล็กเซ็กจัดนะครับไปเลยสองตัว ดูซิว่าจะผ่านได้ไหมนะครับหัวเหล็กนี่มันทนมากๆเลยนะครับนะอ่าแดกไปแดกไปดีมากแดกไปดีมาก very good งาบงาบครับผมเออเจ๋งเป้งนะครับเหลือ ตรงกลางอย่างเดียวนะครับ สู้เขาสู้เขาเอาชัยชนะนะฮะอ่าไปเลยอีกหนึ่งตัวนะครับหัวเหล็ก เก็บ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 เออลุยมันครับ เหลืออีกสองช่องอีกหนึ่งช่องนะครับอีกหนึ่งช่องเท่านั้น แดกไปซะเออหัวเหล็ก หัวเหล็กผ่านมาได้แน่นอนนะครับ แดกไปซะนะครับอ่า งาบเข้าไปครับผมเรียบร้อย บอกเลยสุดยอดนะครับไปไประวังมั่วๆไปเลยอ่า <laughs> ไปอีกหนึ่งตัวเยเดอร์ได้เพชรมาด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้เจ๋งเป้งเลยนะครับไหนเราลองมาดูที่นี้นะครับผมเราต้องมารดน้ำให้กับมันด้วยนะครับอ่า ปลูกไอหอยทากก่อนไอหอยทากตัวเก็บตังค์นะผมบอกเลยในที่ชอบเลยครับนี่เอาอันนี้ไปก่อนสักหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่า อีกหนึ่งได้ไหมวะเนี่ยโอเคอีกหนึ่งก็แล้วกันครับผม ไหนดูซินะฮะอ้าวมี เราต้องซื้อ ไอ้นี้ด้วยนะครับผม ซื้อปุ๋ยนะครับ อันนี้น้ำไปก่อนหนึ่งนะสอง very good ครับ ไหนลองซื้อปุ๋ยดูซิปุ๋ยอยู่ไหนเจ็ดร้อยเหรอครับได้อยู่นะอ่าได้อยู่นะครับ ปุ๋ยไปเลยนี่ได้ตังมาด้วย โอเคครับมันอยากน้ำอีกแล้วนะครับหนึ่ง สองตัว อ่ารดน้ำไปซานะครับผมโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมคลิปต่อไปก็จะมาเล่นในมินิเกมกันต่อนะครับมันมีอีกเยอะแยะเลยนะครับยี่สิบด่านกันเลยนะครับผมแปลกๆทั้งนั้นเลยนะอย่าลืมว่าผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ